นะลูกนะ อ่าตัวอย่างอ่าเอาพูดใหม่ดูตัวอย่างนะลูกเออทันเขาบอกเลยดูตัวอย่างนะลูกเออตัวอย่างอ่าอวัยวะเออเก่งแล้วอ่าอ่ะตอนนี้นักเรียนลืมตาใช่ไหมคะอ่าดูนะ สมมติครูปิดคำนี้ ลืมตาอยู่อ่าโอเค What is the missing word? Two. ตอนนี้หนูรู้ใช่ไหมเพราะหนูเห็นใช่ไหมคะ เอาละทีนี้ close your eyes. Close your eye เด็กไม่เข้าใจ หลับตาลูก close your eyes ใช่ไหมพูดอีกครั้งเดียวภาษาไทย close your eyes แล้วทำให้เขาดู close your eyes. And if I say open your eyes นะคะ หนูก็ลืมตาขึ้น แล้วก็ raise your hand ถ้าหนูรู้ว่าคำศัพท์นั้นเป็นคำอะไร ทีนี้ตอนนี้เด็กเขาจะนั่งในกลุ่มแล้วถูกไหมคะ ตั้งแต่เราทำ Big Book แล้ว เพราะนั้นก็จะนั่งกลุ่ม one two three four five แล้วนะ เราจะนั่ง เพราะนั้นเด็กกลุ่มไหนยกก่อน เราจะมีคะแนนไว้เป็นตันเลย เราก็เขียนไว้ในกลุ่ม one group three four five นะคะ เราก็ใช้ปากกาไว้บอร์ดหรือชอล์กอะไรของเราก็ขีดแต้มคะแนนแล้วก็สะสมไว้ เกมที่หนึ่งตัดสินกันไปเลย พอเกมที่สองใครชนะใครชนะนะคะอ่ะโอเค Are you ready? เอาแล้วนะ ตอนนี้กลุ่ม one นะ one ทางโน้น two three four five. Close your eyes. แต่ถ้าหนูพูดก่อนแล้วไม่ยกมือหนูฟาวนะลูกหนูฟาวเอาหลับตาจังใดนั่นลืมพอวอกเลยโอ้ย อันโกงคือเด็กน้อยกันนี่ Open your eyes. Group two. Pond. Is that correct? Let's check together. Yes, one point. One point. โอ้อาจารย์หนึ่งแต้มเนี่ยมันดีใจกระโดดโลดเต้นเนี่ยเลย One point. โอเค group one เราก็เขียนไว้ไอ้ group two one point. โอเค Next. Close your eyes. Open your eyes. Buffalo. Let's check together. Is that buffalo? Yes, one point. โอ้โห เป็นไงครับ แต่พวกนี้หน้าจ่อยเลยไม่ได้สักคะแนน อาจารย์ทำไง อ่าอย่าลืมพูดว่าไงคะ Don't worry, everybody. Don't worry. Try again. อ่า one two three. หนูให้กำลังใจเพื่อนหน่อยนะลูกนะ one two three. นะคนเราไม่เป็นไรลูกนะ ล้มแล้วเราก็ทำไม เราก็ลุกนะคะนะคะถ้าไม่ลุกเป็นไงฮะ เราก็จะถูกเขาเหยียบนะคะ เราก็ลุกให้ให้เร็วๆนะลูกนะอ่ะ Close your eyes. อาจารย์คะช่วงนี้เราก็เช็ค เด็กเราเยอะๆเราก็เช็ค เดี๋ยวก็หมดเวลาเอง <laughs> เราก็เช็คอ้าวมันยังหลับไม่หมดอ่ะหลับไม่หมดอ่ะ Open your eyes. โอ้ยขี้โกงนี่นี่ครูประท่านได้เปิดได้บอกว่า open your eyes เลย อันนี้ฟาวลูกฟาวฟาวเอาใหม่ Close your eyes. ต้องให้ครูบอก open your eyes ก่อนนะลูกนะ Open your eyes. อ่าเสื้อชมพูลูก What is yeah เสื้อสีอะไรอ่านั่นแหละ Was yes or no? Yes or no? Was very good one point เห็นไหมคะในที่สุดความพยายามของเราก็สำเร็จ Where there's a will there's a way ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นมันก็สำเร็จจนได้โอเค close your eyes. Close your eyes ไหมคะ Open your eyes. Phil, is that correct? Yes, very good, one point. เห็นไหมคะเราก็นะคะเล่นเกมแรกเด็กยังจำคำได้ใช่ไหมคะโอเคอาจารย์ขาการลงทุนที่ถูกที่สุดเห็นไหมคะกระดาษพี่แขกกระดาษที่เขาทิ้งแล้วนี่ reuse นะ reuse เสร็จชัดเจนเลยเอามาใช้ใหม่อาจารย์ขาลงทุนถูกที่สุดอาจารย์ขาเดี๋ยวให้อาจารย์ดูการลงทุนที่สุดที่ถูกที่สุดนะคะอาจารย์ช่วยเบรกเร็วนิดได้ไหมฮะขอเวลาอาจารย์สิบนาทีได้ไหมปัสสาวะกั้นไว้ก่อนนะกั้นไว้ก่อนถ้าไม่มีที่ปล่อยปากปากดิฉันก็ได้นะคะไม่เป็นไรอาจารย์ขาลงทุนถูกที่สุดนี่คืออะไรฮะ What is this? What are these? What are these? Word cards อาจารย์ขาบัตรอะไรบัตรคำเท่านั้นเองอาจารย์ขาบัตรคำง่ายๆอ๋อน้องข้างหลังมีโทรศัพท์เบอร์นะคะบัตรคำง่ายๆตอนนี้ทำไมฮะดิฉันลอกทุกตัวของหน้านี้มาสมมติเราเขียนแค่นี้ดิฉันลอกทุกตัวแบ่งเก็บไว้อาจารย์ขามันอยู่ได้เป็นอายุมันจะนานกว่าอายุของเรานะคะบัตรคำเนี่ยถ้าไม่ไปเปียกตากฝนหรือว่าใครมาเผาโรงเรียนนะคะก็จะอยู่ตลอดชีวิตเอามาใช้ได้ใหม่แต่ถ้าเรื่องใหม่เราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงบางคำได้เอามาใช้ได้ใหม่แล้วลายมือเราก็เขียนของเราธรรมดาก็ที่มันถูกต้องแค่นั้นเองแต่ถ้าอาจารย์ปริ้นออกมาจากอินเทอร์อะไรนะจากคอมพิวเตอร์อาจารย์ก็เนี่ยหน้าตาอาจารย์มีฟอนต์มีอะไรเยอะแยะฟอนต์นะคะมีทั้งฟอนต์มีทั้ง face เยอะแยะเลยอาจารย์ก็หน้าตาอย่างนี้เก่งด้วยนะคะดีด้วยอาจารย์ก็ทำตัวสวยๆก็ได้แต่ประโยชน์ของมันมากมายมหาศาลให้เวลาอาจารย์สิบนาทีนะคะแล้วกลับมาเจอกับกิจกรรมที่อาจารย์พลาดไม่ได้นาทีที่สิบเอ็ดดิฉันเริ่มเลยนะจับเวลาปุ๊บตอนนี้ สิบสี่จุดสามสาม สิบสี่จุดสี่สี่ อาจารย์ please sit in a circle. Sit in a circle. สมมุติในห้องอาจารย์แบ่งเป็นห้ากลุ่มนะคะ อาจารย์ก็ให้นั่งเงี้ย กลุ่ม one two นะคะ three ทีนี้ถ้าบนโต๊ะอาจารย์สะดวกก็จัดโต๊ะเป็นกลุ่ม แต่ถ้าถ้าพื้นว่างๆอย่างนี้ก็จะจะดีจะเรียงบัตรคำอะไรได้สะดวกกว่า น้ำหยดน้องอย่ามานิดหนึ่งอย่ามานิด โอเค ได้อ่า two more for group two โอเคสองคนอีกสองคนค่ะสำหรับอีกสองคนก็ได้ค่ะ กลุ่ม group two เชิญค่ะน้องขาอ่า three more please, three more เชิญเลยค่ะอ่าหกคนก็ได้กับหกคนอ่าดูอบอุ่นหน่อยหกคนอ่า yes, very good. อ่า one more, yes. Okay, sit in a circle, please. On this. Okay, thank you. อ่ะอาจารย์คะ อันนี้คือ word card อาจารย์ลอกลงมาแล้วใช่ไหมอ้าวเราให้แต่ละกลุ่ม โอเค please face down เออคว่ำหน้าลงนะคะ place down. Sorry คว่ำหน้าไว้ลูกยังไม่ต้อง face down ไม่เป็นไร อันนั้นมันมันคว่ำไว้คว่ำไว้ One more for group two อาจารย์ขาขออีกหนึ่งคนสำหรับ group two นะคะ one more อ่ายังไม่แอบดูแล้วลูกยังไม่แอบดู เด็กๆชอบแอบดูอ่าไปห้องน้ำกันอยู่ไม่เป็นไร อาจารย์คะบัตรคำเห็นไหมคะ เราใช้บัตรคำทีนี้เมื่อกี้น้องเขาถามว่า เราต้องเล่นเกมทุกหน้าไหมนิทานส่วนใหญ่ประโยคจะซ้ำๆกัน ถ้าประโยคคล้ายคลึงกัน เราเล่นอันเดียวเดี๋ยวจะฉันจะพาไปดูว่า ตอนนี้อาจารย์หลายคนยังกังวลว่าเฮ้ยเราจำคำแต่พวกนี้แล้วคำอื่นเราจะรู้จักได้ยังไง อาจารย์จะสงสัยว่า grammar จะไปยังไง เห็นไหมอาจารย์ยังงงอยู่ตอนนี้มันมีแต่ควายตัวเดียวในเด็กโรงเรียนเราจะรู้จักแต่buffalo อย่างเดียวหรือเปล่า อาจารย์ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ากิจกรรมขั้นที่ห้าเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ถึง สิบสอง นะคะ จุดประสงค์ที่ในคู่มือที่อาจารย์ได้รับไป แต่อันดับแรกเราใช้การจำก่อนอาจารย์จำคำก่อนแบบเมื่อกี้ไหม missing game อย่างนี้ก็จำคำอ่ะอาจารย์นะคะ ทีนี้ โอเค face up face up หงายบัตรคำขึ้นลูกทีนี้อ่าโอเค อาจารย์เล่นได้หลากหลายนี่จะฉันโชว์เป็นตัวอย่างบางบางอันสำหรับที่ใช้ word card โอเคอ่า put your hands on your head เด็กเด็กชอบเอามือไปจับบัตรคำอาจารย์ก็ให้เขานะคะอ่าเกมแรกอาจารย์จะให้จับหัวมั่งจับไหล่จับอะไรบ้างก็ได้นะคะอ่าสมมติเกมที่สอง put your hands on your shoulders. Put your hands on your knees. Put your hands on your friend head, your friend's head. อ่าได้โอกาสตบหัวเล่นเลย โอเคโอเค Put your hands on your head. เอาละเพื่อทำไมฮะ เด็กทุกคนจะได้เท่าเทียมกัน ไม่โกงเพื่อนเอามือไปจับก่อน The first game โอเค อาจารย์ถามเด็กก่อน Do you like to play games? Yes, very good. It's very fun. โอเคเอานั่งเลยลูกเอาทำไมลูก อ๋อ เปลี่ยนตัว อ๋อ เห็นไหม มาอบรมก็ได้ถ่ายรูปไปเป็นผลงานแล้วส่วนใหญ่ ดิฉันแปลกใจมากเลยว่าคุณครูทุยาไม่ออกมาถ่ายรูปข้างหน้านี้เลย ไม่ไม่ถ่ายเลยปกตินะ เบรกปุ๊บถ่าย เบรกปุ๊บถ่าย เออที่นี่ดีมากเลยไม่ไม่ไม่สนใจการถ่ายรูปหน้าเวทีนะคะ โอเค first game อาจารย์จะตั้งชื่อเกมอะไรของอาจารย์ก็ได้อ่าทีนี้เราติดตั้งชื่อเกม โอเค Who knows ใครวะ รู้รู้หน้าไม่รู้ใจ อาจารย์จะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ Who knows? I'm going to say a word, any word in this picture. ครูจะพูดคำไหนก็ได้นะคะในหน้านี้ If you know, please pick up that word and raise it up. โชว์ขึ้นสูงๆนะคะ เอาล่ะ ลองดูนะอ่ะ Put your hands on your head. อาจารย์ขาตอนนี้เราเอา Big Book วางให้แต่ละกลุ่มเขาอ่าน้องเอา Big Book เพราะอะไร ถ้าเขาไม่รู้เขาสามารถตรวจที่ไหนลูก ดูที่ไหนคะ ใน Big Book ของเรา ถ้าเขาไม่แน่ใจ เขาจำได้ว่าตัวนี้คือคำว่า Buffalo นะคะ โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ อ่ะ อ่ะหนูเปิดหน้าไว้เลยลูกๆนะ กลุ่มนี้มองตรงนี้เห็นไหมลูก Big Book ของเรา โอเค เห็นไหมคะ อ่ะ เราเลื่อนมาใกล้ๆ เห็นไหมลูก นะคะ อ่ะ ทางนั้นมี Big Book ของตัวเอง โอเค ทุกคนช่วยเป็นกรรมการนะคะว่ากลุ่มไหนจะโชว์คำศัพท์ที่ดิฉันพูดเร็วที่ โอเค Put your hands on your head. The first word is was. Which group อาจารย์กลุ่มไหนคะ Group two. This is one. This is two. Okay, group one. One point. Group one. Oh, very good. เอาละค่ะ Put your hands on your shoulders. Yes, shoulders. Buffalo. Which group? Group two. อาจารย์แต่ปุ๊บอย่าเพิ่งกระลงอ่ะเพิ่งกระลงอ่ะให้ทุกคนอ่านด้วย โอเค Everybody read this word together. One อ่านหันหันหันให้เพื่อนในกลุ่มอ่าน One two three. Again, please. Very good. Group two, one point. อ่าตบมือให้เพื่อนด้วย เราต้องแสดงความยินดีกับเพื่อนด้วยนะคะ โอเค มุทิตาอะไรนะ เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขานะคะ ชื่อทั้งหมดเนี่ยเป็นบ้านกักขังเยาวชนทั้งนั้นเลย ชื่อดีดี <laughs> บ้านเมตตาใครอยากอยู่นะคะ โอเค Next word. Put your hands on your knees. เห็นไหมคะเราไม่ต้องไปสอนเรื่องอวัยวะอย่างเดียว เกมเราก็ใช้ต่างๆได้ โอเค In which group? Group two. ให้เพื่อนดูก่อน เดี๋ยวกลุ่มนั้นจะว่าเราโกงลูกนี่ในกลุ่มนี้ลูกอ่า In very good. Everybody read this word together. อ่านพร้อมกันลูกอ่า One more time. Group two, one point. อ่าเก่งมากเลย โอเค Put your hands on your friend's head. เอาเด็กชอบชอบมาวางหัวเพื่อนแล้วถือโอกาสตบบ้องหูเลย โอเค Went.
เสมอกัน เพราะฉะนั้น group one and group two โอเค very good พร้อมกันเลยนะคะ one point โอเค two and three. Put your hands on your friend's shoulder. The Oh, very good. Okay, everybody read this word together. One, two, three. Again, please. The very good. Okay, group two. Group two. Put your hands on your back. There. หยิบไม่ติด Okay, correct, correct. Okay, read this word together. One, two, three. Again, please. Very good. Okay. ตรงนี้อาจารย์จะให้เขา spell ก็ได้นะคะ There. Okay, next. Put your hands on your ears. Pond. Which group อาจารย์ Which group? Group one. เอา two one กับ two เออทางนั้นถามไม่ได้อาจารย์ group which group? One two one. โอเค group one group one. Don't worry, don't worry. อ้าวบอกเขาหน่อยให้กำลังใจ Don't worry, try again. Okay, put your hands on your toes. อ่า toes. Okay. Two. Group one, group one. Okay, one point. Okay, put your hands on your hands. Went. Which group? Which group? Group two, group two. อ่าโอเคอ้าว how many how many points? โอเคตอนนี้เรานับพร้อมกัน สมมติเกมนี้เราเล่นไปแล้ว ดิฉันจะไปเกมอื่นเลยนะคะ โอเค How many points? One, five. โอเค And how about group two? One. โอเค Both of you are the winners. โอ้โห เป็นผู้ชนะทั้งสองคนเลยอ่ะ now อาจารย์คะอยุธยาหนองคายเขามีสะพานข้ามไปที่ประเทศลาวคุณครูวิทยาจะสร้างสะพานจากอยุธยาไปสู่นครเวียงจันทร์ We are going to build the bridge, okay, very long bridge, okay, from Ayutthaya to Laos, to Vieng, to Vientiane, okay, to Vientiane. How to do that? ทำยังไงคะ Okay, everybody, how many sentences are there in this page? How many sentences?
Two? Are you sure? Two? Okay, what is the first sentence? How about the second one? โอเค ทีนี้อาจารย์ต้องทำไมถึงเราจะเราถึงต้องให้เด็กรู้ว่าอะไรเป็น first sentence second third แล้วแต่ว่าประโยคนั้นจะมี ห้า หก ในหน้าน่าจะมี ห้า หก ประโยคนะคะ เพื่อเด็กเขาจะได้เข้าใจด้วยนะคะ แล้วก็ทำตามลำดับ อาจารย์คะทุกอย่างมันจะต้องมีความหมาย เพราะอะไร ถ้าเราพูดประโยคไหนเนี่ยประโยคนั้นจบสิ้นสมบูรณ์โดยสมบูรณ์แบบมีความหมายของมันเอง โอเค I would like to build the bridge. โอเค which this sentence ประโยคที่เท่าไหร่ฟังให้ดีนะลูกนะ ทีนี้อาจารย์ต้องบอกเขาว่าหนูจะต้องไปวางตรงไหน อาจารย์ดูนะคะ เกมอย่างนี้อาจารย์ก็ต้องบอก โอเค หนูสะดวกจะเรียงประโยคตรงไหนลูกเห็นไหมต้องจัดกลุ่ม เอาประโยคทางนี้นะลูกนะ ถ้าหนูไม่เข้าใจ โอเค please โอเค check from your big book โอเค อ่า ตรงไหนดีลูก หนูจะเรียงประโยคตรงไหนคะ ตรงนี้นะลูกนะ โอเค you have อ่ะ หนู หนูจ๋า หนูมา uh, spread mix this word กันหนูมาลูกเขาเรียงไว้เรียบร้อย หนูไปทำให้มั่วให้หมดเลยลูกนี่ เออ อันนี้หนูมาลูก หนูมาทางนี้ เร็วเร็วหนูมาทางนี้ หนูมาทางนี้ลูก หนูมาทางนี้ อ่า โอเค มาดิลูก เอาเอากันกัน โอเค อ่า เพราะเด็กบางคนเนี่ยเรียง เด็กฉลาด เด็กนี่สมัยนี้ฉลาดเรียง อันนี้เด็กขี้โกงอีกนะคะเขาเรียง โอเค อ่ะ Put your hands on your head. If you finish, please raise your hand. ถ้าหนูเสร็จแล้ว หนูต้องยกทั้งกลุ่ม ถ้าหนูยกแขนแล้ว don't touch any word cards ห้ามจับอีกเป็นอันขาดถ้าจับอีกแพ้ทันทีนะคะ ถ้าหนูยกมือแสดงว่าหนูเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว Get it? Okay, get it? Very good. Okay. I would like you to build the bridge from Ayutthaya to Vientiane with the first sentence. Okay, let's check together. What is the first sentence? กรรมการช่วยเช็คหน่อยประโยคแรกคืออะไรคะ อาจารย์ could you please check this group ถูกไหมคะ อาจารย์ช่วยเช็คกลุ่มหน่อยอาจารย์ขาน้องขาช่วยเช็ค this group หน่อย this group โอเค ถูกไหมคะนี่เขาเรียน There was very good. โอเค อาจารย์ขาเมื่อกี้ดิฉันลืมบอกไป เรียงประโยคมันยากนิดหนึ่งเรากำหนดคะแนนไปทำไมคะ ten points for Uh, the first one โอเค หนูได้ สิบ คะแนน ทางนี้ก็อย่าให้น้อยหน้า ลดให้เขานิดหนึ่ง แปด คะแนนนะคะ มี สิบ มี แปด ถ้ามี ห้า กลุ่มนะอาจารย์ไล่งี้ คนที่หนึ่ง สิบ คะแนน แปด หก สี่ สอง สุดท้ายต้องให้ได้มีสักหน่อย สอง คะแนนก็ยังดี หรือถ้าอาจารย์กลัวเด็กจะน้อยใจก็เต็ม ยี่สิบจ้ะ ยี่สิบ สิบแปด สิบหก อะไรก็จะดูเยอะนะคะ เพราะว่าเอ่ออะไรที่เกิดการแข่งขันแล้วเนี่ย เด็กมันจะกระตือรือร้นนะคะ โอเค อ่ะ Please mix your word cards together. Mix them together. Okay, now put your hands on your shoulders. I would like you to build the bridge from Ayutthaya to Vientiane with the second sentence. ไม่ทันอีกแล้ว แล้วใครมันเกะกะวะเนี่ยไม่ทันอีกแล้วเนี่ย เออ อ้าวทางนี้ก็บอกเข่าคุณยาวเกินไป เออตอนนี้อะไรยาวเกินไปนะคะ เข่ายาวเกินไป โอเค แต่ไม่เป็นไรไง เพราะแล้วหนู อ่า don't worry try again ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หนูต้องบอกนะเพื่อนๆว่าอย่าว่ากันลูก ถือว่าเรา เอ่อ เราช้าเพราะอะไร หาเหตุผล อ่ะ อาจารย์หยุดนิดหนึ่งให้หนูวางแผนกันลูก อ่ะ ลองวางแผนที่ทำไงเพื่อนเอาลองคุยกันก่อนลูกคุยกัน ให้โอกาสเขานิดหนึ่ง อ่ะ คุยกันลูกคุยกัน โอเค อ่ะ mix together mix them together โอเค เอาละค่ะ Put your hands on your back. I would like you to build the bridge from Ayutthaya to Vientiane with the first and the second sentence. เออ อ้าว ไม่ทันอีกแล้ว อาจารย์ทัน อ้าว แต่ full stop มาอยู่หน้าพอเอาไปข้างหลังลูกเออ ยังไม่ถูกลูก ยังไม่ถูกเรียงใหม่ เอาช่วยกันช่วยกัน ยังไม่ถูกลูก โอเค very good อ่ะ Please read together. One, two, three. This group read your sentence together. One, two, three. Ten points. Very good. How about you? Read together. One, two, three.
Very good. Eight points. Eight points. หนูได้คะแนนนะ ไม่เป็นไร อาจารย์คะ เราก็มีหลายประโยคก็เล่นอย่างนี้ อาจารย์ดูเกมต่อไป อันนี้เราเล่นในกลุ่มอาจารย์ดู What is the missing word? เราจะเข้ามาอ่าหนูทางนี้กลุ่มนี้มาหาคุณครูลูกอ่า อ่ามาลูกมาเอาทางนี้กล้องเขาจะยกยากอ่ะเดี๋ยวกล้องอยู่นี่ง่ายกว่าอ่ะหนูมาทางนี้ลูกมาทางนี้อ่ะอ่ะยังไม่ต้องเก็บลูกวางไว้อ่ะอาจารย์คะอาจารย์ลุกมาดูเลยว่าเราจะทำอะไรนะคะลุกอาจารย์ลุกมาดูใกล้ๆอ่าโอเค We are going to to play sing missing word game นะคะ หรืออาจจะเป็นอาจารย์จะตั้งชื่อว่า spy สายลับอะไรก็ได้อ่ะ sit down please คนที่อยู่กลุ่มนี้ ใครที่อยู่กลุ่มนี้คะลูก ใครที่อยู่กลุ่มนี้ raise your hand อ่ะหนูเล่นก่อนนะคะ หนูดูนะคะว่าเล่นยังไง คุณครูจะเอาคำไปซ่อนหนึ่งคำนะลูกนะฉะนั้นหนึ่งคำหนึ่งคะแนน โอเค ใกล้จะนิพพานแล้ว Eyes out จีจี้ลูก Buffalo, is that right? Yes, one point. อ่ะน้องจีจี้เอาไปใส่ให้ถูกต้องลูกไปใส่ที่ให้ถูกต้องลูก Very good. Okay, now your turn. Very good. อ่ะหนูกลับไปเล่นที่กลุ่มหนูลูกกลับไปเล่นที่กลุ่มหนูโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องสาธิตให้ละเอียดอาจารย์อ่ะหนูกลุ่มนี้เล่นเล่นต่อลูกเล่นต่อโอเคอ่ะเอาออกให้หมดเลยเหลือตัวเดียวทีนี้ two words เอาสองคำออก two words ลูกเอาสองคำไปซ่อนเลย two words อ่ะเด็กโตหน่อยเราก็เอา two words three words ก็ได้อันนี้เอาสองคำลูกสองคำทีนี้สำหรับเด็กเล็กๆอาจารย์เอาคำเดียวนะค่อยๆก่อนไม่ต้องรีบอาจารย์สำหรับเกมนี้อาจารย์เล่นสามอาทิตย์ยังไม่จบเลยสบายนะคะอ่ะเล่นนะลูกหนูเล่นเอาเหมือนเจ้าอาวาสเอาเลยวัดพนัญเชิงเอาลูกอ่า very good โอ้โหแล้วเด็กเขาจะสนุกสนานอาจารย์โอเคนะเรียบร้อยโอเคอืมอ่ะอาจารย์คะอาจารย์พอเข้าใจแล้วอ่ะโอเคเอ่อ please give me your word card อ่ะรวบรวมกลับมาคืนคุณครูลูกอ่าอาจารย์คะอ่ะสมมุติเราเล่นเสร็จแล้วอาจารย์น้องยังอินอยู่นั่นแหละเอาเอออินอินโอเคอ่ะคืนคุณครูแล้วเวลานั้นใครคืนคุณครูแล้วมีรัดยางเรียบร้อยเราก็เพิ่มคะแนนให้เด็กโอ้โหทีนี้แหละเขาจะต้องคืนเราเป็นยางระเบียบเรียบร้อยนะคะอ่ะทีนี้เกมต่อไปของเราคือ jumble word jumble jumble ก็คือนะคะสลับที่กันทีนี้ให้เด็กมาเรียงนะคะตัวอักษรให้เป็นคำที่ถูกต้องในหน้านี้ของเราโอเค